สะออนหลาย
เกิดมา โอ้ เคยพ้อเคยเห็นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดดอกใหญ่ปานจักเทื่อ เป็นจังบุญ เป็นจังบุญ
โอ้ย ปู่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย จนเดี๋ยว หนูยังหายใจหอบอยู่เลยนี่
พี่น้อง
ติดติด
ขางอบ่
เก็บยาก
เออ ขางอ
บ่แม่น อันนี้ฮากไม้เพิ่นหลาย เครือไม้ เออ งัดเลย
โอ้ย เป็นขายาวแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ เลยบ่ได้เฮ็ดขายาว
สะออนนี่งามแท้ งามเนาะ แบบนี้ เข้าป่ากันจ้า เช้านี้ อิหยัง อิหยังยาย อิหยัง โอ้ย เห็ดปวกขาว โอ้ย ยาย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ จ้ะยาย ใจเย็นๆ
เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด เบิ่ง โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลาย เบิ่ง
ไปไสอีกแน่
โอ้โห ขึ้นไปพุ้น ขึ้นไปพุ้น ขึ้นไปพุ้น
โอ้ย อีหลี อีหลี ขาว ป๊าด โอ้ย แม่น โอ้ย ยังใจเต้นยังวันเช้าอยู่ค่ะ เอ้า
โอ้ย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้า แต่ว่าแปลกคนซุมื้อเด้อมื้อนี้ มาพี่น้อง มาสุดๆ มาเบิ่งอีหยังคือของใหญ่ ของใหญ่พี่น้อง เบิ่งดอก เบิ่งดอก
ยายเราตื่นเต้นแฮงจ้ะ ใจเย็นๆ จ้ะยาย
อุ้ย มาเบิ่งดอกเห็ด
จ้ะ
พี่น้อง เห็ดปวกขาวพี่น้อง อุ้ย
จ้ะ มา เสาร์ของวันที่ 24 เนาะค่ะ
จ้ะ จ้ะ
24 สิงหาคม 2568 คลิปใหม่ล่าสุดเช้านี้ค่ะ มื้อนี้พ้อเห็ดปวกขาวเด้อจ้ะ
หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่
เห็ดปวกขาวหมู่ใหญ่ มา จิ้มเลย คนก็หลายเนาะ
เอานี่ก่อน รอเจ้า
เอาทางไหนก่อนยาย ใจเย็นๆ สั่นเบิดแล้วดิ
สั่นบ่สั่นบ่จิ้มถือบ่ละบัด
เอา เดี๋ยวให้ยายสงบ สงบใจก่อน
เบิ่งน้ำปลาหญ้าเปิดลงก่อนเด้อพี่น้อง
เอาเปิดลง
เปิดลงให้ก่อน เบิ่งก่อน
นี่
เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ไปจุบ ไปจุบ ไปจุบพี่น้อง
เห็ดหม่องนี้บ่ออกมาโดนแล้วเนาะยายเนาะ จ้ะ ค่ะ ยายหลายปี ตื่นเต้นแน่เด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเนาะ
จ้ะ สากมาพ้อ
สากมาพ้อเห็ดปวกขาว พ้อมาโดนแล้วเนาะยาย
จ้า
ค่ะ เอายาย เอาไฟขึ้นนะ
ดอกใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพด
จ้ะ
สั่น สั่น สั่นพี่น้อง
เอาเลย
จิ้มแล้ว
จิ้มเลยจ้ะ เพิ่นมีคนมาเนาะ
จ้ะ
ตาบ่ได้
หลายพี่น้อง หลายพี่น้อง
สิแจ้งแล้ว
แจ้งก็สิแจ้งพี่น้องหลาย โอ้ย เดี๋ยว
เอาเลย เอาเลยยาย
ขึ้นแหนไป
หนูยังหายใจหอบอยู่เลยนี่
พี่น้อง
ติด ติด
ขางอบ่
เก็บยาก
เออ ขางอ
บ่แม่น อันนี้ฮากไม้เพิ่นหลาย เครือไม้ เออ งัดเลย
โอ้ย เป็นขายาวแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เลยบ่ได้เฮ็ดขายาว
สะออนนี่เด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นไผเห็นก็ต้องดีใจเนาะจ้ะเนาะ
แบบนี้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น ดีใจค่ะ
สั่น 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 ไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
ไปเลยเนาะ ปุ๊บ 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 ยาวๆเลยเนาะ
ยาวๆ ยาวๆ พี่น้อง
โอ้ย งามแท้ สะออนหลาย
เกิดมา โอ้ เคยพ้อเคยเห็นพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดดอกใหญ่ปานจักเทื่อ เป็นจังบุญ เป็นจังบุญ
โอ้ย ปู่เอ้ย โอ้ย จนได้เอิ้นหาปู่ล่ะ สะออนยาย เราตื่นเต้นแฮง มือเรายังสั่นอยู่เลย งามงามงาม โอ้ย ค่ะ
ตาย ตาย ตาย
คนก็มา
ปุ๊บ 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 พี่น้องกำลังพ้อ กำลังพ้อ
นี่เอา นี่จ้ะ โอ้ย หนูยังสั่นเลย หนูสั่นบ่ทันเซาอยู่เลยนี่ จ้ะ นี่ค่ะ
หายใจ <laughs> นำก็สิบ่ทันพี่น้อง โอ้ย มาสะออนนำกันเด้อ
ใหม่ล่าสุดเด้อค่ะ 24 สิงหาเนาะค่ะ จ้ะ 2568 พิกัดเก่าพิกัดเดิมค่ะ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เว้าแฮงก็บ่ได้ ไฟเพิ่นวนอยู่ <laughs> โอ้ย มันมานำกันจ้ะ
เข้าป่าหลาย
แม่น เช้านี้เพิ่นเข้าป่าหลายหลาย ถุงมือก็บ่หลายเนาะ
ขึ้นมา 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 โอ้ย ขึ้นมา มา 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 มา
แน่นแน่ เพิ่นตีนหัก
นี่คือเพิ่นฝันว่าสิได้เก็บเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นให้จังสากมาพ้อ มาหาเห็ดปลวกแดงปลวกไฟ พ้อเห็ดปลวกขาวพี่น้องมื้อนี้ ปลวกขาวกับปลวกขาวดอกอุบาทว์อุพี
งามเนาะ บ่ให้ตื่นเต้นได้จังได๋ โอ้ย สะออนหลาย มือยังสั่นอยู่เลย
หมู่ใหญ่เด้อพี่น้อง ยังใกล้อยู่เด้อ
ใจเย็นๆก็ได้ยาย ใจเย็นๆ หมู่ตัวนี้ตีนห่างเลย ขาก็บ่ยาวปานใดดอก
เอาเนาะ เอาทีก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวดอกนั้นไว้เฮาค่อยดึงเอา นี่ ป๊าบ เอาดอกไว้ก่อน บาดเฮาไปเบิ่งหม่องนี้อีก โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง หม่องนี้คักแฮงบาด
ใจเย็นๆ
เอาเข้าไปก่อน
อุ้ย นั่นดิ ดอกแตก
ดอกมันแตก มา เอามาพี่ มาพี่ พี่น้อง มา มา
มาเบิ่งนี่ โอ้ย เปิดเลยก็ได้จ้ะยาย เปิดไฟแน่ มันสิแนมบ่เห็น
นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย
เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ต้นคือคักคือเนี่ยแต่หม่องนี้บาดนี้ โอ้โห เหงาหนึ่ง เหงาหนึ่ง
ลุ้นกัน
โอ้ จุบแล้วจักดอกวันนี้คือคักคือเนี่ยแต่
จังหวะเด้อ จักดอก
เอา เอาดิ เอาดิ
เอาเหนียวก่อนบ่ เอาเหนียวก่อนบ่ ค่อยจะงาม
นี่บ่
แม่น งามเด้ เป็นงามๆเนาะ จ้ะ มันก็ยาวๆงามๆไปเลย ดึงง่ายบ่
ได้อยู่
พี่น้องก็มาเด้อจ้ะ
มา ตัวใหญ่นี่ พี่น้อง มา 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 น้ำ เอาออกก่อน จับบ่ได้เลยพี่น้อง ปัก
เคลียร์ก่อน
น้ำหลายแฮง
งามๆ เคลียร์ออกก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งกัน ให้หนูนั่งทางใด
นั่งกันละ
ทางนี้เนาะ จ้ะ
จุ่มนี้ก่อนเนาะ โอ้ สวยๆ มาบ้านเลย หมู่นี้เนาะ
บ้านจ้ะ ดีเลยฝนบ่ตกใส่เพิ่น
แม่น กำลังเหลือง
สิบ่มาแล้วบ่ยาย ฟ้าฮ้องมาลึงถึงคัง
อ่ะ ดูเนาะ นี่ขาเพิ่น
มีแนวกัด
มีแนวกัดขาเพิ่นเด้อพี่น้อง ขยับมา ขยับมาใกล้ๆ ขยับมาใกล้ๆ
บ่ต้องเอาออกดอกยาย เอาเลย
หาไปไหนดอก
มองนี่เพิ่นละ มองนี่ดอกละ อันเพิ่นสิออกจุ่มยัง
เห็ดปวกใหญ่ที่สุดเลย ผิดคิว อย่างแรง
อ๋อ นี่เพิ่นทับไว้
น้ำเด้อพี่น้อง ตะบองเพชรเลย
อ๋อ มีแนวกินไปอยู่
ปวกใหญ่เพิ่นขึ้นตาเร็วเนาะยาย
นี่ หมู่นี่ก็เต็มตาแล้ว เห็ดปวกขาว
เต็มตาแล้ว
หมู่ใหญ่ๆ หมู่เดียวเต็มตาเลยเห็ดปวกขาว
ปีนั้นเก็บไว้ยาย ม่วนแฮง สองตาเนาะยายเนาะ
แม่น
เห็ดปวกใหญ่ปีนั้น โอ้ งามครับ
หมู่เดียวบ่ ตอนนั้นเนาะ
ตัวนี้เพิ่นออกหล้าเนาะ
ออกเดือนสิงหานะครับ เดือน
เนี่ย มานั่งให้กำลังใจบ่
แม่น
บาติ ให้รอเบิ่งบ่ มีอีกบ่ สะออนหลาย ยังสั่นบ่ทันเซาอยู่เลยยายนี่
มือสั่น
เสียงลงเลยยายผม
โอ้ย แต่งามมาโพดเนาะ
ผิดคิวกับผิดอุบาทว์เบียดยายเนาะ
จ้ะ
มีอีกเลย เอาได้บ่ล่ะ
มันบ่ใส่
เอาแล้วงาม
แม่
ใส่ล่ะ
งัดอันนี้จ้ะ นี่งัด
นั่น
โอ้ ดอกนี้บ่เห็นเพิ่น
เห็นบ่ได้
เขาก็หลีอยู่
ระวังน้ำ
ก็เลยทับไว้ นี่
เต็มตาหมานเนาะจ้ะ
ยังพี่น้อง
ตาหมาน
ตาหมาน
ตาใหม่
ตาใหม่
เจิมเลยงามแฮงพี่
แม่น เอามาเจิมเมื่อวาน
เมื่อวานประมาณ โอ้ย
มันหมานแฮงบาด
ยังบ่หมดเด้อจ้ะ
ตาหน่อยรถตู้
ไปเบิ่งกัน
หมานอีก น้อยเนาะ
ยังวะ
หมานให้ยางคักเลยตาหน่อยรถตู้
ยังไงคือนั่งใส่และขวาอยู่
โอ้ย สั่นหลายเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ให้ยายเราพักก่อนจ้ะ
ต่อ ต่อ
เออ ยังสั่นบ่เซาอยู่ เห็นก็ดีใจเป็นธรรมดาเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็บ่ได้พ้อง่ายๆ เนาะ
แม่น เฮาหายากยากเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิพ้อ
แม่น เฮาหา เฮาก็พ้อ เฮาก็ดีใจจ้ะ มีแฮงย่าง โอ้ย เป็นกำลังใจ ไป เอาตัวใดก่อนยาย
เอาตัวนี้มา มากำลังใจบักใหญ่เลย มีแรงสู้ต่อ
มา
เอ้ย กำลังใจมีแฮงสู้ต่อเด้อพี่น้องเอ้ย บัด
ไฟไปไหน โอ้โห มัน อุ้ย มดคันเด้อยาย เจอมดคันหม่องนี้
มดลิ้นเลยบ่ มดลิ้นตัวนี้เด้อ ขึ้นไปก่อน ถึงมดคัน ถึงมดลิ้นได้หม่องนี้
จุ่มนี่เกิน 20 ดอก
จุ่มใหญ่แฮงเนาะ
จุ่มใหญ่แฮง
บ่ให้ตื่นเต้นจังได๋พี่น้องเอ้ย จุ่มแต่ละจุ่ม เห็นจนสั่นเมิด พอแต่มาส่องเห็น
ได้ยินเสียงจนตื่นแล้ว
เราเป็นหยัง ว่าแต่เราเป็นหยัง
กำลังสิเปิดคลิปเข้ามาพอดีเนาะ โอ้ย ว่าแม่นเลยแล้วเนาะยาย โอ้ย
หอมห่วย
ๆ หอม เห็ดปวกขาวนี่หอม
อ้ายหมู่เพิ่นเด้อครับ อ้ายใหญ่เพิ่น
หอมเนาะ
แม่น
ย่างกายนี่ โอ้ย ในกระตานี่หอม
อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
จุ่มสุดท้ายของ จ้ะ เห็ดปวกขาวหมู่นี้เช้านี้เฮาเนาะ
จ้า
มาเบิ่งกันค่ะ
อียังอยู่พี่
ไปต่อเฮา
มา จุ่มสุดท้ายของหมู่นี้เนาะ เช้านี้ งามอีหลีค่ะ งามแท้ งามเนาะแบบนี้ ขึ้นบ่ได้
ถ้ากัน สุดท้ายแล้วจ้า เต็มตาพอดีพี่น้องเอ้ย หมู่เดียว
งามเนาะ
ของมันก็ย่างเนาะ
ยกจนหนักอ่ะ เนี่ย หล่นลงแล้ว
ตึงเลย
ดอกนะ หันข้างหน้ามาเบิ่งแน่
เดี๋ยว
ป๊าด เห็ดหมู่เดียว เห็ดปวกขาวใหญ่ เช้านี้ของเฮา ป๊าด หมาน
ดอกใหญ่ดีอยู่เด้อ จ้ะ
เอ้า ขาหัก
ขาใหญ่ นี่ เอาน้อยดอก เฮ็ดดอกน้อยดอกนี่ขาใหญ่
มา
ฝนมาตกมาใส่
หน้าแห้งอีกแล้วเนาะ
จ้ะ ดอกนี่ นี่แห้งขาพุ่น
บ่สมบูรณ์
นี่แห้งขาพุ่น
นี่จ้ะ โอ้ย จั่งใดคือบ่เห็นเนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ย บานเต็มโพน ไปถักเขาทางใดละบาดนี้
พี่เขามาพี่ เอามา เขามา
งาม เบิ่งจ้ะ จั่งใดคือบ่เห็นเนาะ ดึงเอาเลย
เต็มโพน ไปปน นี่จะคักจังไง
งามอยู่
ต้องหาที่ตัวขาแน่นอยู่
แน่น
โอ้ย ขาแน่นอยู่นี่นี่
โอ้ย งามเนาะ
แม่น
บ่แม่นขี้ลายเด้นี่
แต่เป็น เห็ดอันฝนบ่ถืกพุ่น
บ้านเฮาบ่ตกเด้อค่ะ
ถ้ามันฝนถืกก็สิ
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้ นี่มันแห้ง เอานี่ เห็ดแห้งดอกแข็งพี่น้องเอ้ย บ้านก็แข็ง ไปป่น ป่นแซ่บเลย เด่น ออกข้างโพน โอ้ย
ข้างโพนนี่
<laughs> ออกอ้อมโพน ขาเห็ดขา ขาแน่นอยู่
หน้าแห้งแต่ข้างล่างมันซุ่มอยู่เนาะ
แม่น ฝนบ่ตกก็หน้าแห้ง
ดินแห้งข้างบน ข้างล่างมันซุ่มดี
ก็ได้จะออกคักจ้ะ บานอ้อมโพนพี่น้องเอ้ย แข็ง แน่นแกน
เวลาเปิดแล้ว แข็งดี เอาไปแกงกับได้อิ่มหนึ่งเลยนี่ กอดหนึ่งเนาะ
แม่น
จ้ะ เบิ่งหมู่นี่
หอย
หอยหลาย โอ้ ขา
เออ หอยกิน
หอยกินขาเพิ่นซื่อๆนะ แต่ขาเพิ่นงามอยู่เนาะ อันนี้
หนึ่งสองดอก โอ้ ก่อนกินก่อน
โอ้ย
มา ไปทางพี่ดอกนึง
ตรงนี้ดอกนึง หมู่นี่จักดอก ห้าหกดอกเนาะยายเนาะ เห็นหมู่บ่ใหญ่จ้ะ หกดอกพอดี <laughs> แต่ว่างาม ไป อ่ะ สิแจ้งแล้วจ้ะ มาพ้ออีกเนาะยาย
จ้า
หมู่นี่มาเบิ่งกัน จักจุ่มเคลียร์เบิ่งแล้วเนาะ เปิดเบิ่งแน่แล้วจ้ะ
เปิดหาใบไม้หนา
ใบไม้หนาแฮง
ถ้าบ่เปิดหาก็บ่เห็นเลยพี่น้อง เบิ่งใบไม้หนาหนาพี่
<laughs>
เปิดหา เห็นดอกหนึ่งแล้วก็เปิดหาหมู่เพิ่น
แจ้งอวยแล้วเนาะ หมานทั้งสองอย่างเนาะจ้ะมัน
จ้ะ
ทั้งเห็ดปวกแดงปวกขาว ปวกแดงก็ได้อยู่เด้อจ้ะ แต่หางหมู่บ่ใหญ่เนาะ เห็ดปวกแดงมื้อนี้
จ้ะ
หมู่ละบ่เกิน 10 ดอก ถ้าพอเฮ็ดจั่งใดดอก ฝนบ่มาทางนี้เลย
ดอกบานๆ ได้หลายอยู่ ดอกบานๆ หลายดอก
จั่งใดฝนคือบ่มานี่เนาะ แห้ง ดินแห้ง
ดอกอ่อนไปทางอื่น ยังดอกนึง
ใส่ อุ้ย บ่เห็นเลยนะ ไปลกหก สองจุ่ม ใหญ่ๆ อยู่
อีกจุ่มหนึ่ง
ไปเบิ่งกัน ออกดอกกะหลายงามดีเนาะ ขึ้นไปพุ่น
มองเปิดถือ
โอ้ ตัวนั้น
สาม ใหญ่ ดอก
เปิดถือใบหลุด ดอกหลุด
แต่เพิ่นบ่มีหยัง ปิดท้ายด้วยเห็ดปวกแดงเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังมีสองอยู่
ลูกคู่กัน มีอยู่หนูว่า มันสิหาบ่พ้อซื่อ แล้วใบไม้เพิ่นหกนำเนาะ
จักสิไปหมุนอยู่หม่องใด
จักสิเปิดไปไส
จักสิไปหมุนอยู่
บ่รอเพิ่นโผล่มาใหม่เด้อนี่หมุน
เอา เอาอยู่
โอ้ย งาม
งาม
กำลังโผล่ไปขึ้นใส่อีกเนาะบาด นำหาเบิ่ง ให้เหลือจะมอง
ขาแตก
ขาแตก เหลือมื้อวานก็มาเบิ่งเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งอีก ขึ้นอีกจ้ะ
เก็บตก
ขึ้นเทื่อละดอกสองดอก
เก็บตก
บ่เบิดจักเทื่อหม่องนี้ ดอกหนึ่ง
จ้า พี่น้อง มื้อนี้หมานหมาน พ้อเห็ดปวกขาวพี่น้อง บ่คิดว่าสิพ้อ
มาเบิ่งกัน
บ่คิดว่าสิได้
ผิดคิวครับ ผิดคิว
หมานอย่างคักดอก เออ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ ขาใหญ่ ขายาว เบิ่งดอกเห็ด
เปิดไฟซอยแหน่จักหน่อย
เบิ่ง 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 เบิ่ง
นี่
ขา ขา เบิ่งดอกพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ปาด
ให้จับไปเลย
ใหญ่อีหลี
จับเบิ่ง ยาย จับเบิ่ง จับเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ขาเห็ด เบิ่ง เบิ่ง
เห็ดปวกขาว
เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้อง บ่คิดว่าสิพ้อ จังได๋จังมาหมานมื้อนี้ หมานสุดๆเลยจ้า ได้ทั้งแดงทั้งขาวจ้ะ
เห็ดปวกแดงเฮาก็ได้อยู่เนาะ
จ้า เห็ดปวกแดงเฮาก็ได้อยู่ นี่
ได้อยู่ หมาน มื้อนี้หมานสุดๆ
หมานสุดๆเลย
มีแต่เห็ดปวกขาวเลยเด้อจ้า ตานี่ แยกออกเนาะ
จ้า
อ่ะ คลิปนี้เช้าของวันที่ 24 สิงหาคม 2568 เฮาก็สิได้อวยออกป่าแล้วเนาะ กลับบ้านกันจ้ะ หมานสุดๆเลยมื้อนี้ ออกแต่เช้ามืดแน่เนาะมื้อนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หมานหมานหมาน
หมาน
สุดยอด ความอลังการ ถ้าไปเบิ่ง ไปลุ้นกัน อุ้ย งามเนาะ
คลิปเต็มๆเด้อจ้ะ
แม่น
นี่
พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
ผิดคิวอย่าง